สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Agency College Recruit Webinar นะครับ รายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวชาวกีฬารวมถึงแนะแนวการศึกษาให้กับน้องๆที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬาครับ ก็วันนี้มากับถ้วยใบใหญ่นะครับกับรายการ AR American Cup แล้วก็วันนี้ผมอยู่กับผู้ชนะรายการ AR American Cup ขอให้น้องแนะนำตัวเลยดีกว่าครับโอป้าขนาดนี้
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อ Dongchan OH ครับมาจากเกาหลีครับเกาหลีใต้
มาจากเกาหลีนะเกาหลีใต้นะครับผม
เกาหลีใต้ครับ ครับอายุสิบแปดปีครับ
ครับ
ครับ
พูดไทยชัดไหม
ก็พอได้อยู่ครับ
อ๋อพี่จะเป็นเหมือน Dongchan แล้วเนี่ย <laughs> โอป้ามากครับ เราเจอกันครั้งแรกครับผม
ครับ
Dongchan โอเคครับ Dongchan วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้
กอล์ฟฝนตกด้วย
ครับฝนตกด้วยครับฝนตกด้วยแล้วอากาศหนักครับอากาศหนักแล้วก็
อือฮึ
ร้อนด้วยครับร้อนด้วยครับแต่ก็
อ่า
แต่ก็ตีโอเคอยู่ครับใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ครับ
โอเคอยู่นะโอเคอยู่ก็ได้ถ้วยมาวันนี้นะครับโอเค
ครับ ใช่ครับ
ก็น้องชาย
น้องชายติดตาม
ที่สอง <laughs> โอเค
ใช่ครับ ตอน
ได้
ตอนแรกโดนโดนน้องไล่อะครับ
อ่าฮะ
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วนะโอเคครับ
<laughs> เกือบไปแล้ว
สู้ระหว่างพี่น้อง Dongchan น้องชื่อ
ดงชานผมเหรอน้องน้องอ่ะดงยุนครับ
อ่าอ่า ดงยุนนะครับผม Dongchan เริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุสิบสามครับ
สิบสามทำไมถึงเริ่มเล่นกอล์ฟ
สิบสามปี อ๋อตอนแรกเริ่มเล่นกอล์ฟเพราะว่าพ่อพ่อบอกพ่อบอกว่าเดี๋ยวลองดูไป
ครับ
ผมก็บอกว่าโอเคครับเพราะว่าผมผมชอบกีฬามากกว่าเรียนนะครับ
อ่าอ่าอ่าแล้วอือฮึ
ใช่ครับเลย เลยผมเริ่มเลยผมเริ่มเล่นเล่นกอล์ฟครับก่อนที่ผมเริ่มเล่นเล่นกอล์ฟผมเคยเป็นนักนักบอลนะครับ
นักฟุตบอลอือฮึ
ใช่ครับแล้วก็นักฟุตบอลแต่ แต่จบไม่ค่อยดีครับ
จะไม่ค่อยดี
เพราะว่าน้องบาดเจ็บน้องบาดเจ็บแล้วก็ผมก็ผมก็บาดเจ็บเหมือนกันเลยเลยเราเปลี่ยนทิศทางเป็นกอล์ฟครับ
บาดเจ็บ อ๋อเป็นทำเป็นกอล์ฟ
ใช่ อืม
อืมครับ ก็คือตอนนี้เราเล่นกอล์ฟไปด้วย เราเรียน homeschool ใช่ไหมครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
homeschool
ยังไงนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ homeschool
เป็นยังไงบ้างก็คือแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนโรงเรียนแต่เขาจะให้แค่การบ้านนะครับ
อ่าฮะ
คือวันวันหนึ่งถ้าทำแบบนี้ถ้าทำแบบของที่เขาให้มาเสร็จก็ วันนั้นก็เสร็จนะครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขามีอ่าเราแบ่งเวลาการเรียนกับการเล่นกอล์ฟยังไงบ้าง
โอ้ผมผมเปลี่ยนเป็น homeschool เพราะว่าผมอยากจะเล่นกอล์ฟนานกว่าครับ
อืมอืม
จะได้วันหนึ่งจะซ้อมได้มากกว่าเพราะว่าถ้าไปโรงเรียนก็ประมาณครึ่งกว่าวันก็จะไปที่อยู่ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยครับ
สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราซ้อมกอล์ฟเจ็ดวันเลยไหม
ซ้อมกอล์ฟทุกวันเลยครับใช่ครับ
ทุกวันเลย
ทุกวันเลยครับ
ความสนุกของกอล์ฟคืออะไร
ความสนุกของกอล์ฟ ชนะครับ
ชนะ
ครับ
<laughs> แล้วไม่สนุกของกอล์ฟอ่ะอย่าบอกว่าแพ้นะ
ไม่สนุกของกอล์ฟ
บางคนบอก
Too much mental
กดดันบางคนบอกกดดันอ่า
mental game ครับ mental game มากคือ
อ่าอ่า
บางวันแบบมันจะเป็นกีฬาที่แบบซ้อมยังไงก็อาจจะไม่มีไม่มีดีขึ้นนะครับอาจจะเป็นเหมือนเดิม
อือฮึ
แบบซ้อมแบบ
อือฮึ
ซ้อมหนักหนักจริงแต่ก็อาจจะไม่ดีขึ้นนะครับมันจะเป็นกีฬาที่แบบแบบนั้นนะครับ
อืม พอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้อมเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
เคยคิดอยากจะเลิกไหมมีในหัวไหมว่าอยากจะเลิก
โอ้โหนี่เรื่องแบบนั้นแบบมีมีบ่อยจนแบบชินแล้วครับ
อืมเราเรามีวิธีการจัดการมันยังไงพอเรามีเรื่องกดดันในสนาม
ใช่ครับ มีเรื่องกดดันในสนาม
ครับ แบบเป็น pressure หนักๆเนี่ย
อืม ก็แค่คิดถึง routine นะครับใช่ครับก็แค่คิดถึง
อืม
routine อย่าแบบ พยายามไม่คิดมากครับ
อืม
ใช่ครับ มันก็ต้องมีเบอร์ดี้กลับมาผมก็คิดแบบนั้นใช่ครับ
มีไม่ได้กันมาอ่าฮะโอเคอย่างวันนี้ฝนตกนะ
ฝนตกครับโหเหลือแค่หลุม
รู้สึกมันเป็นอุปสรรคมากไหม
อืม ใช่ครับหลุมสุดท้ายครับ
อืมต้องหยุดเลยนะ
ต้องหยุดเลยครับ
อ่า
ฝนตกหนักจนหยุดใช่ครับแต่ก็เหลือแต่ก็ดีดีที่เป็นพาห้าง่ายครับพาห้าง่าย
ครับ
เก็บพาได้ครับเก็บพาได้
อืม โอเคครับ อยากจะให้ Dongchanบอกว่าเอ่ออยากจะให้อยากจะถาม Dongchan ว่า เป้าหมายในอนาคตเนี่ย Dongchan อยากทำอะไรอยากเป็นอะไร
อืมโย
มีวางแผนไว้ยังไงบ้าง
อยากจะ turn pro ก่อนครับ
อือฮึ
ใช่ครับอยากอยากจะเล่นเล่น เล่นเป็นกีฬาอาอาชีพอะครับ
อือฮึ
ที่ที่ที่เป็นกอล์ฟใช่
อ๋อโอเคครับสุดท้ายละอยากจะ
ครับ
ให้ Dongchan พูดถึง คนที่สนับสนุนเรามาตลอดคุณพ่อคุณแม่อยากจะขอบคุณอะไรเขาบ้าง
โอ้ครับ คนที่สนับสนุนมาผมตลอดคือเป็นคุณพ่อผมกับคุณแม่ผมแน่แน่นอนครับแล้วก็มีมี putter top topspin แล้วก็มีโปรที่ โปรที่สนับสนุน
อือฮึ
แบบซ้อมด้วยกันโปรเขาสอนผมผมด้วย
ครับ ครับ
ใช่ครับมีแบบนั้น
อืม อืมครับ อีกนิดหนึ่ง
ครับได้ครับได้
มาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้อยู่ตั้งแต่เด็กเลยครับ
ชัดขนาดนี้
อยู่สิบเจ็ดปีแล้วครับ
สิบเจ็ดปีนะ
ใช่ครับอยู่ตั้งแต่ หกเดือนใช่ครับย้ายมา
อ่า
อ่าเมืองไทยเพราะว่าพ่อพ่อมีทำงานที่นี่ครับเลยเลย
อื ม
ย้ายมากับพ่อแม่
อืมครับ
ใช่
อ่าสาวไทยกับสาวเกาหลีให้สวยกัน
โอ้โหพี่ถาม อันนี้ถามได้เหรอ
ถามได้ถามได้ครับอ่าสาวไทยสาวเกาหลีตอบดีๆนะ
อ่า สวยกันหมดเลยพี่สวยกันหมดเลยพี่
สวยกันหมดนะอ่าแล้วมีแฟนยังโอป้าขนาดนี้เรา
โอ้ มีแฟนไหม
อืม เอาเป็นว่าตอบแบบดาราบอกว่าคอยติดตาม
เดี๋ยว ค่อยกดติดตามได้
<laughs> โอเคครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ครับ
Dongchan นะครับที่มาร่วมรายการกับเราแล้วก็ยินดีกับ
ครับ
Dongchan กับ AR American Cup ได้นะครับก็ทีมงาน The Agency College Recruit ของเรานะครับก็ต้องขอบคุณทางครอบครัว Dongchan ด้วยแล้วก็ทาง ยู เอส College Sport Camp รวมถึง เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำของเราวันนี้นะครับ Watermill Golf Club and Resort จังหวัดนครนายกนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้ผมเอกวัฒนาวิษานะครับในนามของโครงการ ยู เอส College Sport Camp Asia และก็บริษัท The Agency College Recruit นะครับต้องลาแล้ว Dongchan สวัสดีครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ